สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนุ้ย Have a Nui's Day ค่ะ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ ขอให้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยค่ะ วันนี้ฝนฟ้าเริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะคะ คือตกเหมือนเดิม เน้นภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ค่ะ และก็จะค่อยๆเพิ่มพื้นที่การตกนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เน้นช่วงบ่าย เย็น ค่ำ คลิปนี้นะคะ นุ้ยจะพาทุกคนมาเช็คอากาศประจำวันกันค่ะ วันนี้ไม่มีจังหวัดเสี่ยงภัยฝนตกหนัก แต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ เรามารับชมและรับฟังว่ามีที่ไหนบ้างนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นุ้ยในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปของบ้านเราในวันนี้นะคะ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมประเทศไทย และในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังอ่อนค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บ้านเรานะคะมีฝนน้อย แต่ก็ยังมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ตอนนี้เรามาดูอากาศแต่ละภาคกันนะคะ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากก็บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคอีสาน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางก็จังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ลพบุรี และสระบุรีค่ะ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทยนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสค่ะ ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝั่งอันดามัน มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ส่วนที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ค่ะ จบพยากรณ์อากาศค่ะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย